Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
เมื่อประกันสุขภาพมีการออกมาตรฐานใหม่ กฎเกณฑ์ใหม่นี้ใครได้ใครเสีย วันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ ในช่วงประมาณสักอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีข่าวข่าวหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ กระทบกับวงการประกันนะครับ เรียกว่าทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ก็คือมีการประกาศสิ่งที่เรียกว่า New Health Standard ออกมานะครับ แล้วก็มีหลายท่านนะครับเข้ามาถามในหลังไมค์นะครับ รวมถึงลูกค้าที่ผมดูแลอยู่ด้วยว่า เฮ้ย มันคืออะไรแล้วเราต้อง take action อะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมา อธิบายให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็รวมถึงเพิ่มมุมมองส่วนตัวแล้วกันนะครับ ว่าคิดเห็นอย่างไรกับ New Health Standard นี้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ผมอยากจะเกริ่นแบบนี้แล้วกันนะครับว่า New Health Standard เนี่ยครับก็คือการ ออกมาตรฐานนะผมใช้คำว่าเป็นมาตรฐานนะครับของประกันสุขภาพทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครที่เคยศึกษาเรื่องของประกันสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเคยทำหรือไม่เคยทำหรือว่าบางท่านอาจจะเป็นตัวแทนหรือว่ามีใครมาขายเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในวงการ ไม่ได้เป็นตัวแทน หรือว่าเป็นคนที่แบบเป็นนักการเงินอยู่แล้วนะครับ แล้วคุ้นเคยคุ้นแบบ รู้จักมักจีกับประกันสุขภาพเป็นทุนเดิมนะครับ ผมเชื่อว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่ทุกท่านต้องเจอนะครับ ก็คือการที่เวลาเราจะเปรียบเทียบของ2อย่าง อย่างเช่นเวลาเราจะซื้อ ข้าวเนี่ยเราก็จะเปรียบเทียบของ2อย่างเหมือนกันครับ ประกันสุขภาพเนี่ยก่อนเราซื้อเราก็ต้องเปรียบเทียบบ้างถูกไหมครับ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งเลยคือ ประกันสุขภาพเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบข้ามค่ายแล้วกันนะครับ ต่างบริษัทกันหรือว่าบางทีไปซื้อประกันสุขภาพของบริษัทประกันชีวิตกับบริษัทของประกันวินาศภัยเนี่ย มันมีรายละเอียดนะครับที่ความคุ้มครองเนี่ยที่แตกต่างกัน แล้วก็ มันเทียบแบบ Apple to Apple ไม่ได้แบบนั้นนะครับ เพราะว่าแต่ละรายการที่เขียนเนี่ยมันเขียนแตกต่างกันเงื่อนไขแตกต่างกันนะครับ มันก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่า New Health Standard ขึ้นมาเพื่อมาแก้ไขปัญหาที่ว่า ผู้บริโภคแบบเราๆนะครับไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่าอะไรดีกว่าอะไรนะครับเขาก็เลยสร้างมาตรฐานขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เปรียบเทียบกันได้ง่ายขึ้น อ่านแล้วเข้าใจมากขึ้นนะครับ นอกจากเรื่องของการอ่านและเข้าใจมากขึ้น การเปรียบเทียบง่ายขึ้นนะครับ จริงๆ pain point อีกอันนึงของเรื่องของประกันสุขภาพนะครับ ก็คือ บางครั้งแบบในช่วงระยะเวลาปีต่อนะครับในช่วงสมมติว่าปีนี้ผมจ่ายเบี้ยประกันไปใช่ครับปีนี้จ่ายไปปีที่2จ่ายไปปีที่3จ่ายไปสมมติว่าปีที่3ผมเกิดป่วยหนักขึ้นมานะครับปัญหาอย่างนึงที่เกิดขึ้นก็คือบางครั้งเนี่ยเราถูกเรียกเก็บเบี้ยประกันสุขภาพเพิ่มขึ้นเหตุผลเพราะว่าเรามีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดผมยิ่งเคลมสูงเท่าไหร่ในปีถัดไปเนี่ยผมก็ยิ่งมีโอกาสถูกเก็บเบี้ยเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเป็นสิทธิ์ของบริษัทประกันนะครับในเมื่อก่อนนะครับผมใช้คำว่าเมื่อก่อนแล้วกันนะครับ รวมไปจนถึงการปฏิเสธการต่อ ประกันสุขภาพนะครับอย่างบางเคสที่เบิกหนักจัดๆนะครับไม่ใช่แค่เบิกสูงไม่ใช่แค่เคลมเล็กๆน้อยๆแต่เคลมเยอะแบบ สุดดาบสุดลู่เลยครับแบบว่าประมาณแบบเคลมกันอย่างเต็มที่เนี่ยหลายๆครั้งบริษัทประกันนะครับก็เลือกที่จะปฏิเสธทิ้งไปเลยเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเบี้ยปีนึงเราจ่ายปีละ 20,000 30,000 40,000 50,000 ถ้าเราเคลมแบบเป็นล้านๆสัก2ปีติดกันเนี่ยบริษัทประกันก็มองว่าเราเนี่ยเป็นตัวทำให้เกิดรายจ่ายในพอร์ตของประกันชีวิตของเขาเนี่ยเขาก็จะยกเลิกนะครับเพราะว่าในเมื่อก่อนเนี่ยการยกเลิกเนี่ยเป็นสิทธิ์ของบริษัทประกันเลยนะครับอันนี้คือเป็น pain point อีกอันนึงแล้วก็ปัญหาอีกอันนึงที่New Health Standard พยายามจะแก้ไขมันแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของ เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่พัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับ โดยปกติแล้วนะครับถ้าเกิดไม่ใช่ประกันสุขภาพแบบที่มี OPD ก็คือเราไปหาหมอหมอตรวจไข้รับยาทานกลับบ้านอย่างเงี้ยเรียก OPD หรือว่าผู้ป่วยนอกนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วประกันสุขภาพเนี่ยจะเบิกได้เยอะหน่อยนะครับในกรณีที่เป็นผู้ป่วยในหรือว่า IPD เท่านั้นโดยหลักการมันจะมีเส้นแบ่งอยู่ที่ว่าเราจะต้องนอนโรงพยาบาลครับอย่างน้อย6ชั่วโมงขึ้นไปนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยมันเป็นการผ่าตัดก็จริงนอนโรงพยาบาลก็จริงแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มันพัฒนาแบบก้าวกระโดดมากๆครับ มันก็เลยทำให้ บางครั้งผ่าตัดก็จริงแต่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนานนักถึง6ชั่วโมงพอเป็นแบบนี้ครับพอมีเคสแบบนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าประกันสุขภาพมันไม่ cover เรื่องแบบนี้ซะอย่างนั้นเลยแล้วก็รวมถึงกรรมวิธีการรักษารูปแบบใหม่ๆที่ไม่ได้นอนแล้วครับไม่ใช่การผ่าตัดอย่างเดียวมันก็เลยทำให้บางครั้งมันเบิกไม่ได้มันก็เลยต้องการมีการปรับปรุงเพื่อให้เป็นมาตรฐานแล้วก็มีความทันสมัยแล้วก็ทันเหตุการณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นมากขึ้นแล้วกันนะครับ มาที่ตัวแรกก่อนนะครับที่ปัญหาอย่างแรกเลยที่ผู้บริโภคแบบเราเจอก็คือเราเปรียบเทียบระหว่างประกันสุขภาพไม่ได้ใช่ไหมครับ New Health Standard นะครับเขาบอกไว้ว่าประกันสุขภาพที่ออกมาหลังจากนี้นะครับตั้งแต่วันที่8ที่จะถูกบังคับใช้เนี่ย จะต้องแบ่งเป็น13หมวดอย่างชัดเจนนะครับเพื่อให้เราสามารถเปรียบเทียบ A A B B C C D D ได้1เทียบ1 2เทียบ2 3เทียบ3เพื่อให้ได้รู้ว่าเฮ้ยอันไหนที่มันแบบ มากกว่าปกติอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ 13 หมวดเนี่ยมันจะแบ่งเป็นง่ายๆแบบนี้นะครับหมวดแรกเนี่ยครับมันจะพูดถึงเรื่องของค่าห้องนะครับค่าห้องรักษาพยาบาลห้องคู่ห้องเดี่ยวห้องรวมไอ้ตัวเนี้ยแหละครับค่าห้องเหมือนเรานอนโรงแรมนะครับค่าห้องจะแบ่งกับตัวนั้นนะครับหมวดที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของค่ายาค่าบริการทางการแพทย์พยาบาลต่างๆนะครับค่าพยาบาลเมื่อก่อนมันรวมกับค่าห้องตอนนี้จะแยกหมวดออกมานะครับเป็นค่ายากลับบ้านค่ายาใช้ในโรงพยาบาลค่านางพยาบาลที่มาดูวัดไข้เราตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้นะครับ หมวดที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องของค่าแพทย์ที่เข้ามาตรวจไข้เราในแต่ละวันหรือว่าในวงการเขาชอบเรียกว่าค่าแพทย์แพทย์จ่าเอ๋ครับก็คือมาถึงเป็นยังไงบ้างครับคุณจักริดสบายดีนะครับไม่มีไข้เนาะเดี๋ยวจะอย่างนั้นอย่างนี้เข้ามาพบประมาณสัก3นาทีแล้วหมอก็ไปเคสถัดไปมานั่นแหละครับโดยปกติถ้าเกิดไม่ได้ป่วยอะไรหนักมากใช้แพทย์ไม่เกิน2ท่านนะครับมันก็จะไม่เกิน 1,500 2,000 หรอกครับประมาณนี้ นะครับข้อหมวดที่4จะเป็นหมวดเรื่องของการผ่าตัดนะครับลงมีดเลยไม่ว่าจะเป็นมีดเลเซอร์หรือมีดปกตินะครับอันที่5จะเป็นการผ่าตัดแบบไม่นอนโรงพยาบาลอันนี้ครับเป็นหมวดที่ถูกผมว่าถูกเน้นขึ้นมาให้เห็นภาพชัดมากขึ้นนะครับเพราะอย่างเช่นบางทีการผ่าตัดแบบส่องกล้องไส้ติ่งเนี่ยครับมันผ่าเสร็จปุ๊บส่องกล้องแผลแบบไม่กี่มิลเองครับแป๊บเดียวก็กลับบ้านได้ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลไม่สามารถพักฟื้นที่บ้านได้เลยนะครับแต่ว่าก็ยังนับเป็นการผ่าตัดอยู่ดีนะครับ พอแบ่งเป็น5หมวดแรกใช่ไหมพอหมวดที่6ถึงหมวดที่13เนี่ยครับจะเป็นเกี่ยวกับผู้ป่วยนอกแหละเกี่ยวกับผู้ป่วยนอกก็คือไม่ต้องนอนโรงพยาบาลแต่ก็เบิกได้แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขนิดหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าทุกเคสมาเบิกเป็นผู้ป่วยนอกได้หมดเลยครับอย่างหมวดที่6เนี่ยเขาบอกว่าเป็นค่าวินิจฉัยนะครับหลังเป็นผู้ป่วยในมาก่อนก็คือง่ายคือเป็นการ follow up กลับมาพบแพทย์หลังจากที่ เหมือนกับ follow up อาการหลังจากที่เรานอนโรงพยาบาลมาแล้วนะครับถึงจะเบิกได้นะครับรวมถึงจะมีค่ารักษาอุบัติเหตุภายในหมวดที่7นะครับจะเป็นค่ารักษาอุบัติเหตุ24ชั่วโมงก็คือถ้าเราโดนมีดบาดหกล้มรถชนเนี่ยหลังจากเกิดเหตุภายใน24ชั่วโมงไปหาก็คือเบิกได้เช่นกันนะครับก็จะเป็นวงเงินคุ้มครองเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นหมวดที่8จะเป็นเรื่องของการทำกายภาพ นะครับอาการป่วยบางรายการที่เป็นอาการป่วยค่อนข้างเรื้อรังนะครับ จะต้องมีการทำกายภาพนะครับก็เขาให้ไม่เกิน2ครั้งนะครับอันที่9เกี่ยวกับล้างไตนะครับเดี๋ยวนี้ล้างไตต่างๆเนี่ยครับก็ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลแล้วนะครับ อันที่10เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งครับใช้การฉายรังสีเนี่ยก็เบิกได้อันที่11เป็นหมวดที่11เป็นเรื่องของคีโมนะครับอัน12หมวดที่12เป็นค่านอนโรงพยาบาลฉุกเฉินนะครับแล้วก็หมวดที่13เป็นค่าผ่าตัดเล็กนะครับอาจจะจี้ฟงจี้ไฟอะไรเงี้ยแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจเรื่องของรายละเอียดนะครับว่าเขาจะกำหนดว่าการผ่าตัดเล็กคืออะไรบ้างแต่ว่าผ่าตัดเล็กๆไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็เบิกได้เช่นกันนะครับซึ่งถ้าถามผมแบ่งเป็น3หมวดแบบนี้มันก็เปรียบเทียบง่ายขึ้นจริงๆนั่นแหละครับคือโดยปกติเมื่อก่อนเวลาที่ผมทำงานเป็นที่ปรึกษาการเงินหรือว่าคัดเลือกตัว ประกันสุขภาพเนี่ยยอมรับครับว่ามันมีความยากแล้วก็บางทีก็ต้องมีการ trade off เพราะว่าเฮ้ยบางทีอันนี้มันดูให้เรื่องนี้เยอะนะแต่ว่าเรื่องนั้นห่วยเลยอย่างเงี้ยมันก็ต้องเปรียบเทียบกันนะครับเหมือนกันผมว่ามันดีขึ้นนะครับโดย New Health Standard เนี่ยบอกว่าประกันสุขภาพทุกแบบนะครับต้องคุ้มครอง13หมวดนี้นะครับแต่ถ้าจะคุ้มครองอื่นๆเพิ่มเติมเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในกรณีที่เขาอยากจะทำเรื่องของ privilege ให้กับลูกค้าหรือว่าลูกค้าที่ high net worth หน่อยอยากจะคุ้มครองอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งผมว่าแก้ปัญหาได้ค่อนข้างหมดจดนะครับส่วนตัวผมก็เปรียบเทียบง่ายขึ้นจริงๆนั่นแหละครับอันที่2ที่ New Health Standard ทำเลยครับก็คือเขากำหนดเลยนะครับว่าการเพิ่มเบี้ยประกันนะครับไม่สามารถเพิ่มเป็นรายบุคคลอย่างเช่นคนนี้ป่วยบ่อยมากๆป่วยเจ็บหนักมากๆเนี่ยจะมาเพิ่มคนเนี้ยคนเดียวเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับจะต้องถ้าเกิดปรับเพิ่มเนี่ยต้องเพิ่มทั้ง portfolio เลยคือทุกคนที่ซื้อประกันแบบนี้ครับจะถูกคิดเบี้ยเพิ่มทั้งหมดเลยไม่สามารถเลือกได้นะครับแล้วก็การบอกเพิ่มเนี่ยครับจะต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย30วันให้ทุกคนใน portfolio ที่ซื้อไปนะครับ ต้องรับทราบภายใน30วันแล้วก็ให้นายทะเบียนอนุมัตินะครับแต่ว่าในกรณีที่อายุเพิ่มขึ้นอาชีพเปลี่ยนอันเนี้ยเพิ่มตามปกตินะครับอันนี้มันเรื่องปกติแต่ว่าไอการเพิ่มเบี้ยที่ผมพูดถึงนี่คือการเพิ่ม extra หรือว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าแบบ memo อะไรพวกนี้ครับที่มีการเพิ่มเบี้ยแบบพิเศษไม่สามารถทำได้เป็นรายบุคคลนะต้องเพิ่มทั้งพอร์ตนะครับแล้วก็ อันที่3เนี่ย ในกรณีที่จะยกเลิกสัญญาเนี่ยบริษัทประกันไม่อยู่ดีๆก็ยกเลิกแบบไม่มีเหตุผล แบบนั้นนะครับไม่สามารถทำได้นะซึ่งผมว่าดีมากนะครับ การยกเลิกเนี่ยครับไม่สามารถทำได้นะครับแต่ว่า จะยกเลิกได้กรณีที่เกิดการคือในแบบที่เขาทางคปภ.ผ่านเนี่ยเขาใช้คำว่าฉ้อฉลนะครับหลักการก็คือไม่ปกปิดความจริงเกี่ยวกับประวัติสุขภาพตัวเองนะครับหรือว่ามีเจตนาเคลมมากกว่าปกติที่มันไม่ตรงไปตรงมาผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับเขาใช้คำว่าฉ้อฉลเนี่ยก็คือไม่ตรงไปตรงมาทีเดียวแล้วเกิดทำให้เกิดความเสียหายกับบริษัทประกันเนี่ยเขาสามารถบอกยกเลิกได้นะครับก็เป็น3สิ่งที่เปลี่ยนขึ้นมานะครับทีนี้เนี่ย ถามว่าการมาของ New Health Standard เนี่ยในมุมมองผมแล้วกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วจากที่ผมลองอ่านๆแล้วก็คุยกับพี่ๆที่อยู่ในวงการประกันเนี่ยเขาบอก <coughs> อย่างแรกเลยนะครับที่น่าจะต้องเจอแน่ๆครับก็คือเรื่องของเบี้ยประกันเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่า <coughs> เวลาเราซื้อประกันเนี่ยครับเราก็เวลาบริษัทประกันคิดเนี่ยเขาก็จะคิดถึงเรื่องอัตราการป่วยอัตราการเคลมอะไรต่างๆถูกไหมครับทีนี้เนี่ย New Health Standard เนี่ยเอาตรงๆผมว่ามันออกมาเนี่ยทำให้สิทธิของบริษัทประกันเนี่ยครับน้อยลงสิทธิในการเพิ่มเบี้ยหายไปสิทธิในการบอกเลิกสัญญาเนี่ยก็หายไปใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือ มันจะต้องเบี้ยประกันเพิ่มขึ้นแน่ๆครับในอนาคตเราอาจจะเห็นแบบประกันสุขภาพที่มีเบี้ยโดยเฉลี่ยเพิ่มเติมขึ้นเล็กน้อยแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ได้บอกว่ามันเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่านะครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีเพิ่มแบบหลัก 10-20% เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า เขาอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเขาปรับเป็นพอร์ตทั้งหมดเนี่ยครับเวลาจะปรับทีนึงมันกระทบกับลูกค้าภาพรวมแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องตามมาแน่ๆเลยคือ ก่อนตรวจสุขภาพไม่ใช่ครับก่อนรับประกันก่อนว่าจะรับใครรับประกันสุขภาพหรือไม่รับใครทำได้ไม่ทำได้เนี่ยผมว่าคงจะเข้มงวดมากๆขึ้นเรื่อยๆนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาทำประกันสุขภาพจริงๆเขาจะเรียกว่า non med ก็คือไม่ต้องตรวจสุขภาพก็ได้บริษัทประกันก็จะเชื่อถือแล้วครับว่าสิ่งที่เราแถลงเนี่ยเป็นความจริงนะครับแต่ว่าผมว่าคงจะมีมาตรการมาตรฐานอะไรใหม่ๆที่ทำให้การรับประกันเนี่ย บริษัทประกันมั่นใจได้ว่าเฮ้ยเขาไม่เจอแจ็คพอตเจอคนที่ป่วยอ่อนแอหรือว่าคนที่แบบป่วยหนักแล้วดึงค่าเฉลี่ยการป่วยของพอร์ตให้เยอะขึ้นมากนักละกันนะครับผมว่าคงจะมีขั้นตอนในการรับประกันที่มันดูเดือดขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็น่าจะได้เห็นเรื่องเกี่ยวกับพวก wellness โปรแกรมต่างๆเพื่อดูแลสุขภาพของลูกค้าในพอร์ตของเขานั่นแหละครับไม่ให้ป่วยเป็นโปรแกรมอย่างเช่นขออนุญาตเอ่ยชื่ออย่าง AIA ที่เขาจะมีแบบ ให้ดูแลสุขภาพต่างๆนะครับผมว่าบริษัทประกันที่อื่นก็มีนะดูแลสุขภาพถ้าเกิดดูแลสุขภาพถึงเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีส่วนลดเบี้ยประกันให้นะครับพวก wellness โปรแกรมต่างๆดูแลสุขภาพเพื่อให้เบิกเคลมต่างๆน้อยลงเนี่ยผมว่าเห็นแน่ๆครับตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นให้เห็นเรื่อยๆแล้วนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราทำประกันเราก็คงไม่ได้หวังว่าจะป่วยแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะเบิกมันหรอกครับไม่มีใครทำประกันรถยนต์แล้วหวังว่าให้รถชนจะได้เคลมคุ้มๆผมว่าประกันสุขภาพก็เหมือนกันเราก็คงไม่อยากจะป่วยนอนโรงพยาบาลแล้วก็เบิกคุ้มๆเหมือนกันนะครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องของ win-win นะครับ แล้วก็เราน่าจะได้เห็นเรื่องของ co-payment มากขึ้นนะครับการร่วมจ่ายตามสัดส่วนอย่างเช่น เรามีค่ารักษาพยาบาลสักล้านหนึ่งนะครับ co-payment อาจจะกำหนดสัดส่วนไว้ว่า 90-10 ก็คือเราจ่าย 10% บริษัทประกันจ่าย 90 คือเราจ่าย100,000 บริษัทประกันจ่าย 900,000 อะไรแบบนี้ครับน่าจะเป็นอีกแบบนึงที่ถูกเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นฟังก์ชันนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือ deductible นะครับDeductible เนี่ยก็คือการค่ารับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนแรกอย่างเช่นกำหนดไว้ว่าเฮ้ยคุณจักรีต้อง deductible ประมาณสัก 20,000 บาทแรกนะที่เหลือประกันจ่ายหมดเนี่ยครับผมว่าไอ้ co-payment กับ deductible เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ถูกเพิ่มเข้ามาครับ มันจะคล้ายๆกับประกันวินาศภัยประกันรถยนต์อะไรเงี้ยครับที่มีการจ่ายร่วมมีการจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนแรกเพื่อให้เบี้ยประกันนะครับที่เราจ่ายในแต่ละปีเนี่ยน้อยลงนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งของสิ่งเนี้ยมันน่าจะมาทดแทนกับเบี้ยประกันที่เพิ่มขึ้นในข้อแรกที่ผมพูดไปแต่ว่า มันก็ช่วยทำให้เวลาเคลมเวลาอะไรเงี้ยครับ ลดเขาเรียกว่าลด conflict of interest แล้วกันนะครับให้ลูกค้าเนี่ยถ้าเขาต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยเนี่ยการเคลมแบบมั่วๆซั่วๆเนี่ยมันก็มีโอกาสลดลงนะครับซึ่งผมว่าก็วินวินนะครับเพราะว่าการทำประกันเนี่ยผมเชื่อว่าน้อยคนแหละครับที่ตั้งใจจะโกงที่ตั้งใจจะเคลมที่แบบหัวหมอเอาชนะครับผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยทำประกันก็เพื่อบริหารความเสี่ยงจริงๆเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าถามผมโดยรวมนะครับผมว่า ไม่นับเรื่องของเบี้ยประกันที่อาจจะเพิ่มขึ้นซึ่งเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ยังไม่แน่ใจต้องรอดูหลังวันที่8ที่เขาจะประกาศออกมาอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แต่ว่า ผมว่าโดยภาพรวมดีขึ้นนะครับมีความยุติธรรมมากขึ้นทั้งกับบริษัทประกันเองทั้งกับตัวเราเองนะครับมีมาตรการหลายๆอย่างออกมาเพื่อป้องกันไม่ให้การเคลมมันเวอร์จนเกินไปคนที่สุขภาพแย่มากๆเคลมเวอร์เคลมเสียๆกับพอร์ตประกันเนี่ยผมว่าก็ลดลงนะครับเรื่องของ co-payment เรื่องของ deductible ผมว่าก็ควรนำเข้ามาใช้เหมือนกันซึ่งการบังคับใช้ New Health Standard นะครับจะถูกบังคับใช้ตั้งแต่วันที่8พฤศจิกายนเป็นต้นไปใครที่ทำประกันสุขภาพหลังจากวันที่8นะครับถ้าวันไม่เลื่อนนะครับ ก็จะต้องเป็น New Health Standard ทั้งหมด แต่สำหรับคนที่มีแบบประกันอยู่แล้วนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบ New Health Standard ใหม่ไหม หรือว่าจะใช้แบบเดิมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดถามผม ผมคงเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าผมว่ามันคุ้มครองน่าจะชัดเจนมากขึ้น แล้วก็สิ่งที่ผมเป็นกังวล แล้วก็เป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของการทำประกันสุขภาพนะก็คือเรื่องของปีต่อที่ กลัวว่าถ้าเกิดอยู่ๆวันหนึ่งตอนนี้สุขภาพผมดีแหละผมทำประกันสุขภาพมา10กว่าปีนี่ครับยังไม่เคยเบิกแบบจริงจังแบบเบิกเอาไปเอาตายนะครับเบิกแบบเล็กๆน้อยๆบ้างยังไม่เคยนอนโรงพยาบาลเลยนะครับซึ่งผมก็กลัวว่าในอนาคตถ้าเกิดผมเกิดป่วยหนักแล้วต้องใช้ประกันสุขภาพแบบจริงจังขึ้นมา แล้วผมโดนยกเลิกขึ้นมาหรือว่าโดนเพิ่มเบี้ยแบบไม่สมเหตุสมผลนะผมคงไม่แฮปปี้ตรงนั้นนะครับผมไม่ได้กะว่าเบิกจนคุ้มแต่ผมกะว่าถ้าเกิดช่วงชีวิตผมเกิดซวยขึ้นมาแล้วเป็นคนที่ เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายขึ้นมาแล้วครับก็ไม่อยากให้มันมากระทบกับแผนการเงินอื่นๆของผมนั่นเองนะครับซึ่งโดยตามหลักของการวางแผนการเงินนะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของบริหารความเสี่ยงนำมาก่อนอยู่แล้วถ้าสิ่งที่เราทำมันช่วยลดความเสี่ยงได้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะปรับจะเปลี่ยนไปแล้วกันนะครับสุดท้ายก็แล้วแต่ทุกๆท่านแล้วกันนะครับจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเผื่อมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเราจะได้มาช่วยกันคิดช่วยกันพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่า Podcast นี้เป็นประโยชน์นะครับอยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อตั้งใจผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ